เขามีคุณอยู่ในหัวใจไหม ห้าใบค่ะ เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขามีความเป็นเด็กนะคะ แต่เขาก็มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ เขาหลงไหลในความสามารถและในความที่คุณมีเสน่ห์แบบนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ ไม่ได้ปล่อยคุณจากความทรงจำเขาเลยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลา คุณและเขาอาจจะเป็นรักเดียวนะคะ หรือว่ารักแรกพบที่เขาเจอคุณครั้งแรกก็ตกหลุมรักคุณเลย เขาอยากจะมอบความรักนี้ให้กับคุณ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นแปดเหรียญนะคะ